แต่มันจังซี่มาโอ้
เออเอาแรงกันนั่น
ย
ผลอยู่ในกระเพง
พุ่นน่ะโอ้ตอนสวนโอ้กระเป้อีกน่ะกระตาใหญ่ๆเอ้าปาดสวเก่งกว่าเด็กน้อยเด้อพี่น้องมาเมืองเด้อนี่ เนาะแม่นแม่น
เอาเลยบ่หัวใหญ่
เมื่อกี้มันบ่เลิกบ่อันที่เจ้าเอาบกลุมกึมน่ะแม่
บ่ทำนี่ อืม
บกลุมปุ่ม
นั่น
โอ้ก็ไผอยู่ดอก มองนี่บัดโอ้ยสับ สับคักแน่แต่ข่อยแม่ก็อีหยังแล้วอยู่หยังก็อยู่จังซี่
มันจะสูงใครหัวใครเลย
อันนี้มันท่านนี่ โอ้สภาพของมันว่ามันไปจังใดมาจังใด
มันเหมือนจัง
โอ้ยยังลงมาสุดทางแม่ เอาล่ะ มัน คันได้ยังมันก็ยังน้ำกันเนาะ นี่มาไกลกันจังซี่
นี่ค่ะมันได้สับจังสิมันมาจังสิ
แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ละ สองหัว ไปเรื่อย กำลังหามอีก ว่าหัวนี่คิดเบิ่งทรงสิบ่ใหญ่
ตึงตึงตึง
ขึ้นมาแล้วครับ
ตึงตึง
อันนี้ก็สิบ่ใหญ่ นี่ก็ลำปอม <laughs> เอาหัวงามนี่ล่ะ น่ะซ้ำนี่หนูมักเลย
เออซ้ำหนีก็ดีเลย
ก็ลำปอมจังสิงามอยู่ นี่อีก เลยบักพร้าวน้ำหอมน้ำเพิ่นนี่ บากก็ได้ ได้บักพร้าวน้ำหอมบ่นี่ ไปงัดอย่างเดียวเด้อบักพร้าวน้ำหอม
ใครอยู่
บ่แม่นบักพร้าวน้ำหอม ว่าสำนีเมื่อมือข่อยก็บ่เครียดดอก น้องเอ้ย เนาะ
ก็ค่อยได้ที่
แม่น ยังมันยังสิมาสุมกันบัดโอ้ย เหยียบหัวนี่
เที่ยมันหลายก็ไปหากันไปทั่ว
ขึ้นนั่นอีกแล้ว หามอีกแล้ว
เหนื่อยแล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้
เต็มตาแล้วบ่
มันตั้งกองใส่กูคักๆ
เออก็ตั้งกองคักๆเลย
ได้
สาวอุบลเนาะ สาวอุบลรอรัก
ตั้งกองใส่สาวหุ่นคักๆกัน
หาม
เอา
ที่เห็นลงนี่แหละ
มันมาหาตูนมัน นี่ดิ
เดี๋ยว
นี่ดิ
แม่นนี่เด้อ
อืม
แม่น ต้นเดียวกันสรุปแล้วเป็นต้นเดียวกัน เดี๋ยว
ก็แล้วบอก เอ้า
นี่ มันไปแกะๆจ้ะ วางเด้อจะมาแกะเนี้ย ไปใส่เลย เอาเสียกัน
เปร่ง
เอามันแมนอยู่บ่ยัง มันแกะลงอหย่าง
หัวมันเก่าตัวนี้ไงล่ะ
แกะอย่างยัง
ขีดงามๆใช่ละ
ก็คือบ่เห็น เอามันเก่าบ่น่ะ
อืม
เอามันก็ตึงดิแท้ เอาไปมันคอยเอาละบ่ เอามันคอยเอาคือกันละบ่
จากเลี้ยว
พอเห็นมันตึงๆคอยก็เอาแล้ว เห็นว่ามันเก่าติ
นั่นก็ยังขาวมาบคาบมาบมาบ
<laughs>
นั่น
เอาหัวมันเก่าซะบ่
แหละหัวมันเก่า
แสดงว่าคอยตรงนี้เอาอยู่ด้วยนี่ ที่หนูว่ามันนั่น
กูได้หลายหัวแล้วแต่เขียมัน
มันกินขึ้นมาน่ะแม่ มันกินขึ้นมาเองน่ะแม่นั่นล่ะ
เออ งัดอย่างเดียวเด้อกู
โอ้ ได้อีกแล้ว
ซับหัวมันขาดแล้ว นะ ทำไข่ไก่ หัวนี่สิใหญ่กว่านี้
เอามันเก่าบ่
นี่ก็หัวมันเก่าอีกพิษ
โอ้
นั่น
มาหาไหนมันดี
แล้วพอเป็นหัวมันใหม่ให้กูนะมึงเนาะเป็นได้หัวเดียว
เอา
แต่กูคนได้สามหัวเลยหัวมันเก่าอยู่นี่
แสดง เดี๋ยว มันก็ดู นุกก็ว่าหัวมันไหม้นั่นแล้วนี่ อ๋อมันเก่ามันว่า
นี่ สี่
แสดงว่าของข่อยก็มี ได้ มีอันอยู่อันหนึ่งที่ว่านุว่ามันกิ่งขึ้นมาน่ะแม่นั่นละนั่นละสีหัวมันเก่า
ก็นั่นละอันมันจี้ง่ายๆนั่นละมัน
แมนแมน นั่นละอันหัวมันเก่า โอ้ย โอ้ย ข่อยบุ้ย
อืม
ปูเอ๋ยปูจ๋าโอ้ยโอ้ยหัวข่อย นี่แหละมันที่ได้พี่น้องจ๋า ยายจันได้หลายบ่ เป็นตาสู่คนพี่น้อง ผู้ใดนั่นโอ้ยายนาง <laughs> ได้บ่กระดู
บ่ได้มั้ง
โอ้เต็มตาติล่ะ
มาเตรียมกันวันเอาอีกตัว
<laughs>
วันมัน
โอ้นวลมันโอ้ไม่ต้องหัวใหญ่ๆ โอ้มันจะมันจังซี่มาโอ้ย
แต่
มีแต่มันจังซี่มันละกลง่ายเนาะ
ฝุ่นอยู่ในกระเปง
พุ่นน่ะโอ้ตอนสวนโอ้กระเป้อีกน่ะปาด
โอ้กูละเงืดนี่
ว้า
กูเงืดคนเว้าตาบ่เห็นเว้ากูบอกว่าคันบ่จริงอย่าเว้าอีหยังกะสร้างตอนสอนเอาไทย
เตี้ย นี่บูหน่วยนี่ไหม ป้าน้อยอะ
ลอง
เอาพี่เอาพี่เอาเก็บเอาพี่นี่
นี่หนูอยากเจอหน่วยจังซี่เนาะ นี่ไหม
ลอง
โอ้งามงามเออลองยายหน่อยอยู่ เอาหน่อยบักพร้าวหน่อย โอ้หน่วยจังซี่ไหมอันซ้อนนี่
เพิ่นละมีแต่ผู้มันหมัน
อ้วนดี เอ้ยมันคือเจ้าของนี่เนาะมึงนะเอาเปาะ
ตัวละกี่ไร่ก็มูว่าสิกลับมานอนรถคักๆบ่จักหมองไป
<laughs> โอ้ยหมันหมัน
บ่เคยมาจักเที่ยกูไป้ทาง
โอ สวเก่งพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยยายจันสุดยอด
หากับบ่เอื้อนคือผู้
ปอตากะตาใหญ่ๆเอ้าปาดสวเก่งก็เด็กน้อยเด้อพี่น้องมาเมืองเด้อนี่ โอ้ย ข่อยอันซ้อนนี่มีแต่หัวงามๆขนาดข่อยก้นมันบ่ค่อยเป็นหัวข่อยก็ยังมันเอาตาไตปิด <laughs>
บ่สาบก็กลายเป็นมูล
เออ อันนี้ยังเป็นหัวดีอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อัน คลิปนี้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม บ๊ายบาย
อาจารย์